สวัสดีค่ะพี่ขาวันนี้เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะพี่มาค่ะพี่เรามาดูกันที่องค์แรกกันเลยนะคะพี่ขาอันนี้ค่ะพี่อันนี้เป็นปิดตาปู่โต๊ะปิดตาปู่โต๊ะนี่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่ปิดตาปู่โต๊ะนี่นะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายตังบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาเป็นพระปิดตาปู่โต๊ะค่ะ ส่วนอันนี้เป็นหลวงพ่อป่านค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาหลวงพ่อป่านองค์นี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกันนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อกันอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะองค์นี้เป็นพระพุทธชินราชนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพระพุทธชินราชค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่รูปหล่อปู่ทวดนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะหลวงปู่ทวดนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะตรงจะมีทอจุดค่ะพี่ขานะคะจะมีทอจุดนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นงบน้ำอ้อยนะคะพี่งบน้ำอ้อยนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะงบน้ำอ้อยนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่หนึ่งนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่หนึ่งขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่สมเด็จองค์ที่หนึ่งหนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะสมเด็จองค์ที่หนึ่งค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สองนะคะพี่ขาสมเด็จองค์ที่สองหนูก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สองขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นสมเด็จองค์ที่สามนะคะพี่สมเด็จองค์ที่สามนี่ก็ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะสมเด็จองค์ที่สามค่ะพี่ด้านหลังจะเป็นสีวลีนะคะพี่ด้านหลังจะเป็นสีวลีค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระเนื้อเมฆสิทธิ์นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ เนี่ยค่ะพระเนื้อเมฆสิทธิ์นี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเกาะพังงานหลวงพ่อเพชรนะคะพี่ขาเหรียญเกาะพังงานหลวงพ่อเพชรอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะเหรียญหลวงพ่อเพชรค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่เหรียญเก่าๆอย่างนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญโบราณไม่รู้ที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญเก่าโบราณเหรียญนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อนายนะคะพี่ขาเหรียญหลวงพ่อนายอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ไม่ใช่พูดผิดค่ะรูปหล่อหลวงพ่อนายค่ะพี่รูปหล่อหลวงพ่อนายนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่นะคะพี่รูปหล่อโบราณเก่าๆไม่ทราบที่นี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อโบราณนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหมือนหนุมานนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อเดิมพร้อมกรอบอย่างนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพัน บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ภาพถ่ายอาจารย์เที่ยงนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทิมนะคะพี่รูปหล่อปู่ทิมนี่ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะรูปหล่อหลวงปู่ทิมขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพิงค์ค่ะพี่ขาหลวงพ่อพิงค์วัดกงธนูไอ้วัดโบสถ์ตำบลกงธนูจังหวัดลพบุรีค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระพรหมค่ะพี่พระพรหมปู่ดูอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระพรหมปู่ดูนี่หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขานะคะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะคะพี่ขาเหรียญพ่อกันนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เหรียญหลวงพ่อกันนี่หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยนะเหรียญพ่อกันค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาไม่รู้ที่นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทด้านหลังเหมือนรู้สึกว่าจะมีรอยจานต้องสังเกตดูดีๆนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทบนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อทบได้มาสภาพนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขานะคะรูปหล่อหลวงพ่อทบหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อไม่ทราบที่เหมือนกันนะคะพี่ขารูปหล่อไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขานะคะเป็นรูปหล่อเก่าโบราณไม่ทราบที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นพระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จนะคะพี่พระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่พระหน้าปกปู่ใจวัดเสด็จนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ค่ะหกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าไม่ทราบที่นะคะพี่ค่ะน้องวาปลุกพี่เสร็จหรือยังลูก วา อันนี้เป็นเหรียญเก่าๆนะคะ พี่ขาเหรียญเก่าๆโบราณไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงนะคะพี่ปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะปิดตาหลวงพ่อทับวัดอนงค่ะส่วนอันนี้เป็นแหนบค่ะพี่ขาแหนบหลวงพ่ออะไรไม่ทราบค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่นะคะเหมือนหนีบเอาไว้หนีบเสื้ออะไรได้อย่างนี้ค่ะพี่หนูไม่ทราบว่าหลวงพ่ออะไรนะคะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่เหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นพระปิดตาค่ะพี่ขาปิดตาสามเกลืออันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาสามเกลือนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาปิดตาสามเกลือค่ะหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นหมากทุยปูเอี่ยมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หมากทุยปูเอี่ยมนี่นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นปิดตาหลวงปู่นาควัดห้วยจระเข้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ปิดตาปู่นาควัดห้วยจระเข้อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นหลวงพ่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะอันนี้เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่นะคะเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อไปวัดกำแพงอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่ขาแป๊บนึงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่ค่ะพี่อันนี้เป็นเหรียญเก่าโบราณไม่ทราบที่นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่เหรียญนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่ออ่าคล้ายๆทรงเหมือนปู่ทิมไหมคะพี่เนี่ยทรงเหมือนปู่ทิมนะคะพี่แต่เป็นเป็นเป็นไม้หรือเปล่ามันมันเบามากอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นรูปหล่อจีนค่ะพี่ขารูปหล่อจีนไม่ทราบที่นะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่หกร้อยบาทค่ะพี่รูปหล่อจีนไม่ทราบที่ค่ะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะ ส่วนนี้เป็นพระหน้าปกเป็นกิ่งกิ่งแล้วก็มีพระหน้าปกไหมคะพี่หนูก็ไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรอันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันค่ะ อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ขาหกร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นขุนแผนไอ้หลวงปู่ทิมค่ะพี่เอ้ยขุนแผนถูกแล้วแหละขุนแผนหลวงปู่ทิมข้างหลังมีตะกรุดอย่างนี้ค่ะพี่ด้านหลังจะมีตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาขุนแผนพร้อมกรอบอย่างนี้นะคะพี่ขาแล้วก็ด้านหลังจะมีตะกรุดอย่างนี้นะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่แปดร้อยบาทนะคะพี่ขาแปดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนนี้เป็นรูปหล่อหลวงตอนนี้เป็นเหรียญปู่ทิมนะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญปู่ทิมอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเหรียญปู่ทิมนี้หนูขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทจ้ะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นอ่าเบี้ยแก้วหลวงพ่อนุ่มวัดนางในนะคะพี่อันนี้ขอไว้ที่หกร้อยบาทนะคะพี่หลวงพ่อนุ่มวัดนางในนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่หกร้อยบาทจ้ะพี่จ๋าหกร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นพระพรหมมีเป็นเข็มกัดค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่พระพรหมด้านหลังจะเป็นเข็มกัดนี้เหน็บกับเสื้อได้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นลิงจับหลักค่ะพี่อันนี้ขอไว้ที่ แปดร้อยบาทพอค่ะ ลิงจับหลักนี้นะคะพี่ขาขอไว้ที่แปดร้อยบาทค่ะพี่แปดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันได้นะคะพี่ขานะคะแปดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะลิงจับหลักค่ะส่วนอันนี้เป็นจะเป็นตะเอ่อเป็นสร้อยเขาว่าเป็นสร้อยหลวงพ่อเดิม อันนี้เป็นว้าปลุกพี่สันติอาบน้ำลูกไปโรงเรียน อันนี้เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะคะพี่อันนี้เป็นสร้อยหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะมันเป็นเหมือนสร้อยคอค่ะพี่เป็นเหมือนสร้อยคอค่ะพี่มีตะกรุดอันนี้เป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาเป็นสร้อยของหลวงพ่อเดิมอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางบอกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่อันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทเหมือนกันนะคะพี่ตะกรุดหลวงพ่อทบนะคะพี่ขาเอาเป็นสายคาดเอวค่ะพี่เขาส่วนส่วนมากตะกรุดหลวงพ่อทบแต่น่าจะทำมาจากเขาเขาเอาไว้คาดเอวหรือเปล่าเพราะสายมันยาวค่ะพี่นะคะ อันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทเลยค่ะส่วนอันนี้เป็นของหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาอันนี้เป็นสายคาดเอวหลวงปู่สุขค่ะพี่นะคะตะกรุดหลายร้อยดอกมากเลยค่ะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่สายคาดเอวหลวงปู่สุขนะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะพี่ขาถ้าเกิดภาพไม่ชัดยังไงพี่ๆ add ไลน์มาหาหนูได้นะคะพี่เดี๋ยวหนูถ่ายให้ดูใหม่ได้นะคะพี่ขานะคะเป็นสายคาดเอวหลวงปู่สุขนะคะพี่เป็นสายคาดเอวหลวงปู่สุขขอไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะพี่ หนึ่งพันสองร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้จะเป็นอันนี้จะเป็นสร้อยปิดสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงค่ะพี่อันนี้จะเป็นสร้อยประคำปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงได้มาสภาพนี้นะคะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะคะพี่เขาขายตามสภาพนี้ค่ะ ได้มาใหม่นะคะพี่อันนี้ได้มาใหม่ค่ะพี่ไอเส้นก่อนๆหนูไม่มีนะคะพี่ขายหมดแล้วถ้ามีก็มีแต่ อี พี นี้นะคะพี่ถ้ามีก็มีแต่ อี พี นี้นะคะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่เส้นนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่ขาเป็นสร้อยประคำปิดตาปู่เอี่ยมนะคะพี่เป็นสร้อยประคำปิดตาปู่เอี่ยมพี่ดูความเก่าของเม็ดประคำนะคะพี่นะคะอันนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะคะพี่สร้อยเส้นนี้หนูขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่จ๋า หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขานะคะเป็นสร้อยปิดตาปู่เอี่ยมนะคะพี่ขาขอไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะพี่ขาสนใจยังไงแอดไลน์หรือโทรมาหาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หก ห้า เก้า หนึ่ง แปด ศูนย์ นะคะพี่ขาแอดไลน์มาค่ะพี่แอดไลน์แล้วจะขึ้นชื่อว่าเรื่องของวันพรุ่งนี้พอเจอแล้วปุ๊บพี่ก็ส่งสติ๊กเกอร์มาหาหนูด้วยนะคะพี่จะได้แจ้งเตือนเร็วๆค่ะเนี่ยค่ะเป็นสร้อยประคำปิดตาปู่เอี่ยมค่ะพี่ขา หนึ่งพันสามร้อย บาทจ้ะพี่ หนึ่งพันสามร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้นะคะพี่จ๋าอันนี้เป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเป็นพระบูชาขนาดตั้งโต๊ะขนาดเล็กไม่เล็กมากไม่ใหญ่มากขนาดกลางอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทพอค่ะหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนี่ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่ขาเจ็ดร้อยบาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะอ่าไม่สามารถเอาห้อยคอได้นะคะพี่ถ้าห้อยคอแล้วมันจะหนักค่ะพี่เพราะว่าอันนี้ขนาดตั้งบูชาตั้งบูชาองค์เล็กๆค่ะพี่ขาอันนี้ขอไว้ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะพี่เจ็ดร้อยบาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่อันนี้เป็นอ่าเป็นมีด เป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่เป็นมีดหลวงพ่อเดิมทำมาจากกระดูกงาช้างค่ะพี่เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะสภาพก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่สภาพจะเป็นอย่างนี้ด้านในเก่ามากเลยค่ะพี่ด้านในเก่าสนิมขึเต็มเลยค่ะอันนี้ขอไว้ที่หนึ่งพันไอขอโทษค่ะหนึ่งพันแปดร้อยบาทค่ะพี่ด้ามนี้ขอไว้ที่ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะพี่ขา หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทค่ะปลายทางบวกเพิ่มห้าสิบบาทนะคะเป็นมีดหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ขาเป็นมีดหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ขาพี่ๆคนไหนสนใจยังไงโทรกันเข้ามาได้ภาพไม่ชัดขอภาพเพิ่มเติมได้ค่ะโอเคนะคะพี่ขามีดหลวงพ่อเดิม หนึ่งพันแปดร้อย บาทปลายทางห้าสิบบาทกันเลยค่ะส่วนอันนี้ค่ะพี่จ๋าส่วนอันนี้เป็นอ่าพระบูชาหลวงปู่ทิม พระบูชาหลวงปู่ทิมลักษณะจะเป็นอย่างนี้ค่ะพี่ลักษณะพระจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะอันนี้ขอไว้ที่ สองพัน บาทถ้วนค่ะอันนี้ขอไว้ที่ สองพัน บาทถ้วนใต้ถ่ายจะเป็นอย่างนี้ นี่ค่ะให้หนูให้ดูคร่าวๆนะคะพี่หนูให้ดูคร่าวๆค่ะพี่ค่ะเพราะว่าวันนี้ไม่มีตัวช่วยลูกชายยังไม่ตื่นเลย นะคะ สภาพนี้จะเป็นอย่างนี้นะพี่ส่วนด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะ ด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้นะคะพี่ขานะคะขนาดขนาดเจ็ดแปดนิ้วได้มั้งคะประมาณนั้นแหละค่ะพี่ประมาณหรือเจ็ดหรือแปดนิ้วหรือ หรือหกหรือเจ็ดประมาณนี้แหละค่ะพี่นะคะอันนี้ขอไว้ที่หนึ่งอ่าสองพันบาทนะคะพี่รูปหล่อหลวงปู่ทิมนี้นะคะพี่ขาเป็นพระบูชาค่ะพี่พระบูชาปู่ทิมนะคะพี่อันนี้หนูขอไว้ที่ สองพันบาทรวมส่งปลายทางบวกห้าสิบบาทพร้อมโอน สองพันบาท โอเคนะคะ พี่ขาหลวงปู่ทิมค่ะ โอเคค่ะ พี่ อี พี นี้หนูก็มีแค่นี้นะคะ พี่ขาสวัสดีค่ะ